ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam ตอนนี้แอดมินนกอยู่ในป่านะคะ เดี๋ยวโชว์พลัง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินนกเจอเห็ดเหลือง Kantarell มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆเลย วันนี้เรามาเก็บเห็ดด้วยกันมาสนุกสนานด้วยกันสำหรับพลัง เอฟ ซี นะคะที่ชอบติดตามชีวิตของ ต่างประเทศนะคะ ของหญิงไทยต่างแดนก็คือ Kanlayapha Madam นะคะ ช่อง Kanlayapha Madam วันนี้แอดมินนกพาทุกท่านมาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ มาชมบรรยากาศในป่ากันเลยค่ะ นี่คือป่าเห็ดนะคะ ฝนก็กำลังขมุกขมัวกำลังจะตก ตอนนี้แอดมินเจอเห็ดมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวจะโชว์พลัง เอฟ ซี เลย เราจะเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวให้โชว์กันเลย ขอปรับกล้องหน่อยนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวให้เจอกันเลย ให้เห็นกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเก็บเห็ดกันต่อค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ มากมายเลยค่ะ โชว์พลัง เอฟ ซี เลยค่ะ นี่คือเห็ดค่ะ เดี๋ยวแอดมินนกจะกองไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่คือเห็ด เห็ดมันจะซุกซ่อนอยู่ในป่านะคะเพื่อนๆ ให้ดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเห็ดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดค่ะ ตอนนี้ก็เจอเห็ดมากมายเลยนะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ เห็ดค่ะ เห็ด เห็ด Kantarell นะคะ นั่นก็คือเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดค่ะ เห็ด ค่ะ ตอนนี้ก็ แอดมินนกนะคะ ก็เจอเห็ดนะคะ วันนี้เป็นวันที่สนุกมากๆเลย ต้องการให้พลัง เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะ เห็นวิธีการเก็บเห็ดนะคะ วิถีชีวิตต่างแดน ตอนนี้แอดมินนกเก็บด้วยมือนะคะ เพราะว่าลืมเอามีดมาค่ะ ก็ เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สนุกนะคะ เก็บเห็ดสนุกมากๆเลยเพื่อนๆ เห็ด Kantarell นะคะ เดี๋ยวโชว์กันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็ด โอเค ตอนนี้แอดมินนกก็ยังอยู่ในป่านะคะ โชว์พลัง เอฟ ซี เลยป่าค่ะ นี่คือ ป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ดมันจะชอบขึ้นบนหญ้ามอสอย่างนี้นะคะ ค่ะตอนนี้แอดมินนกอยู่ในป่าเห็ดนะคะ โอเค ออกจากป่ากันเลยค่ะ เพราะว่าป่านี้เก็บหมดแล้วค่ะ เราจะไปป่าแห่งใหม่กัน เราจะไปป่าแห่งใหม่กันค่ะเพื่อนๆ โอเค ออกจากป่านี้ก่อน ป่านี้ไม่น่ากลัวนะคะเพื่อนๆ จะอยู่ ใกล้กับถนนนะคะตอนนี้แอดมินนกก็ กำลังจะออกไป ค่ะตอนนี้แอดมินนกก็ เก็บเห็ดตรงนี้หมดป่าแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินนกก็จะออกจากป่านี้เลยนะคะ ออกจากป่าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บที่แห่งใหม่นะคะ แต่ค่อนข้างที่จะไกลหน่อย แต่ที่แห่งนี้นะคะจะใกล้นะคะ ตอนนี้เตรียมขึ้นรถเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางนะคะ จะไปป่าเห็ด อีกป่าเห็ดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันประเทศสวีเดนมันจะมีป่าเห็ดเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ที่แอดมินจะไปค่อนข้างที่จะไกล เอ่อ การเดินทางนะคะ ที่จะไปป่าเห็ดแห่งใหม่นี่ก็ ประมาณ สิบห้า กิโลนะคะ สิบห้า กิโลนี่ก็ขับรถประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปเจอป่าเห็ดที่แห่งใหม่กันเลยค่ะเพื่อนๆ เรากำลังจะไปป่าเห็ดใหม่ไปสนุกด้วยกันเลยค่ะ ค่ะนี่คือเส้นทางที่เรากำลัง เดินทางไปหาเห็ดกันนะคะ ก็จะให้ชมสองข้างทางเลยนะคะ ก็จะเขียวชอุ่มประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่ มีทิวทัศน์สวยงามนะคะ ธรรมชาติสวยงาม สังเกตได้นะคะ จากข้างทางนะฝั่งขวามือของแอดมินนะคะ ก็จะเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงของการเดินทางนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ให้พลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะ ไปเจอกันคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะ อืม ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ ให้พลัง เอฟ ซี ได้ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าแอดมินนก เจอเห็ดมากมายเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงนะคะ เก็บนะคะ ก็โอ้โหได้เห็ดก็ตกประมาณสองกิโลแล้วนะคะ เดี๋ยว เย็นนี้นะคะบ่ายๆกลับไปก็จะไป ทำ ซุปเห็ด กินนะคะ แล้วก็จะ ทอดเอ่อทอดมันฝรั่งนะคะ ทอดมันฝรั่งแล้วก็กินกับ ปลานะคะปลาลักนะคะ แล้วก็ทำซุปหรือที่ประเทศสวีเดนเรียกว่าซอสนะคะ กินกันนะคะ ก็จะใช้เห็ดนี่แหละค่ะทำซุปนะคะ จะอร่อยมากๆเลยนะคะ โอเคนะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับ คลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ